ทำดีได้ดีมีที่ไหน ทำชั่วได้ดีมีถมไป หลายคนก็คงเคยได้ยินประโยคนี้ใช่ไหมคะ ในมุมมองของเรื่องจิตวิญญาณเนี่ยเขาจะแบ่งมุมมองนะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะเป็นสองด้านด้วยกันก็คือหนึ่งนะคะเป็นเรื่องของกฎแห่งกรรม สองเป็นเรื่องของพลังการดึงดูดของจิตใต้สำนึกค่ะ กฎแห่งกรรมเป็นเรื่องเฉพาะส่วนบุคคลกรรมดีกรรมชั่วให้ผลไม่พร้อมกัน บางทีเนี่ยอาจข้ามภพข้ามชาตินะคะยกตัวอย่างนะคะทำไมคนที่มั่งคั่งร่ำรวยเนี่ยนะคะทั้งๆที่เขาทำไม่ดีหรือว่าบางทีเนี่ยเขาทำเลวด้วยซ้ำแต่ทำไมก็ถึงร่ำรวยขึ้นอยู่เรื่อยๆในขณะเดียวกันคนที่ประกอบอาชีพสุจริตนะคะแล้วก็ทำดีมาตลอดเนี่ยทำไมเขาถึงยังไม่ได้ดีสักทีหรือว่ายังไม่ได้ในสิ่งที่เขาต้องการนะคะ ในเรื่องนี้มันตีความได้สองประเด็นด้วยกันนะคะก็คือว่า ในเรื่องของกฎแห่งกรรมคนที่ร่ำรวยนะคะแล้ว เขาทำไม่ดีทำไมก็ถึงร่ำรวยขึ้นอยู่เรื่อยๆผลกรรมดีที่เขาทำเมื่ออดีตชาติน่ะ ส่งผลนะคะมาให้เขาถึงณปัจจุบัน นะคะแต่ถ้าเมื่อไหร่นะคะกรรมดีของเขาเนี่ย จบลงหรือหมดเงื่อนไขแล้วเนี่ยกรรมชั่วเนี่ย หรือกรรมเลวที่เขาทำเนี่ย ก็จะเริ่มทำงานค่ะการที่คนทำไม่ดีแล้วเขามีความมั่งคั่งร่ำรวยขึ้นตามที่เขาต้องการเนี่ยเกิดจากการที่เขามีความมั่นคงมีความแน่วแน่ในสิ่งที่เขาปรารถนา กฎแรงดึงดูดไม่ได้แยกแยะระหว่างเรื่องดีเรื่องชั่วแต่กฎแรงดึงดูดตอบสนองในสิ่งที่เขาเชื่อมั่นและเขารู้สึก ดังนั้นในสิ่งที่เขาเชื่อมั่นและรู้สึกจึงทำให้เขาได้รับการตอบสนองจากกฎแรงดึงดูดและจึงทำให้เขาได้ในสิ่งที่เขาต้องการสรุปก็คือว่า คนที่มั่งคั่งร่ำรวยในขณะที่เขาไม่ได้ทำดีเนี่ยแล้วเขาได้ในสิ่งที่เขาต้องการเนี่ยนะคะ ลึกๆแล้วเนี่ยเขาอาจจะมีความวิตกกังวลหรือว่ามีความหวาดระแวงนะคะเขาจะไม่มีความสงบสุขในระยะยาว แล้วเมื่อไหร่ที่กรรมดีเขาหมดลงจิตใจเขาตกต่ำนะคะ ผลลัพธ์ทางด้านพลังงานด้านลบเนี่ยก็จะเข้ามาหาเขาอย่างแน่นอนค่ะสำหรับคนที่ทำดีคิดดีนะคะถ้าเห็นคนที่เขาทำเลวหรือทำไม่ดีแล้วเขาได้ผลลัพธ์ที่ดีก็ไม่ต้องไปหวั่นไหวค่ะ เพราะการที่คุณทำดีคิดดียังไงก็แล้วแต่คุณจะต้องได้ผลลัพธ์ที่ดีอย่างแน่นอนค่ะมันอาจจะไม่ได้เร็วตามที่ใจคุณต้องการนะคะแต่ในระยะยาวนะคะคุณจะมีแต่ความสงบสุขค่ะ